สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภประจำช่วงวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคมนี้ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ มาดูกันที่คนโสดชาวพฤษภ สถานการณ์ความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง 10 ดาบ 2 ไม้เท้า Ace of Pentacles The Moon นะคะ แล้วก็ Tower นะคะ มีคนเข้ามาค่ะ เข้ามาแบบที่คุณไม่คาดคิด หรือเป็นคนที่ไม่คาดคิดเข้ามานะคะ คนที่คาดไม่ถึง เข้ามาในจังหวะที่ไม่ค่อยใช่เท่าไหร่ เพราะว่า10 ดาบที่ตามมาเนี่ยเหมือนกับว่าคุณเพิ่งผ่านช่วงเวลาที่ ยังไม่โอเคอะในเรื่องของความรักครั้งเก่าที่ผ่านมานะคะ ความรักครั้งเก่าที่ผ่านมา ที่มันยังไม่หายดีนะคะ ความพร้อม ก็เหมือนจะยังไม่พร้อมเหมือนกัน ในใจก็รอบางคนที่อยู่ในใจอยู่นะคะ อีกใจนึงก็รู้สึกว่าหรือเราต้อง move on ได้แล้ว แต่จริงๆความพร้อมของคุณยังไม่พร้อม 100% ที่จะ move on เจอคนใหม่พร้อมหรือเปล่า คือคนใหม่มันจะเข้ามาตอนไหนก็ได้ไงในช่วงที่ มันจะเข้ามา นึกออกไหม แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะรับเขา ในตอนนั้นเรามีความพร้อมแค่ไหน แต่ในจุดเนี้ยจากที่ดูนะคะ ยังไม่พร้อมเท่าไหร่ นะคะ ในความรู้สึกคือมันยังจมดิ่ง มันยังต้องการเวลามากกว่านี้ในการที่จะ healing ตัวเองให้มีความ แข็งแรงมากกว่านี้นะคะ แข็งแรงที่จะ เคลียร์ใจตัวเองให้ได้ก่อน เราถึงจะรับคนใหม่ได้อะ ใจมันยังไม่พร้อมจริงๆ ต่อไปคนที่มีอิทธิพลต่อใจของคุณนะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้าง 5 ถ้วย Temperance 8 ถ้วย เขาก็เพิ่งเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์ และยังคิดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับคนเก่า เกี่ยวกับรักครั้งเก่านะคะ ยังไม่ลืม ก็ยังไม่ลืมคนเก่า แต่ก็ต้องปรับตัว ต้องปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ ว่าจะต้องเจออะไรใหม่ๆ ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ต้อง move on นะ ต้องอะไรแบบเนี้ยนะคะ 3 ดาบยังไม่พร้อมที่จะมีความรักเหมือนกัน ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาจะมีในเรื่องของรักสามเศร้า เผื่อจะหนีจากคนนี้มาเจอคนนึง แต่อีกคนนึงกลับ เหมือนกับว่า กลับไม่ได้สนใจหรือไม่ได้ใยดีเขาอย่างที่เขาคิดเอาไว้ นะคะ คือความรักก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ในฝั่งของเขานะ ก็จะมีปัญหาอยู่ แต่ปัญหาหลักๆคือเกี่ยวกับคนเก่านะคะ อาจจะเป็นเราก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ยเป็นยังไง 7ถ้วย 3ถ้วย 9ถ้วย 7ไม้เท้า คิดถึงแล้วก็รู้สึกว่า ทำให้คุณเสียใจ เขาก็เสียใจเหมือนกันในที่สุด ในท้ายที่สุดอะสุดท้ายแล้วอะมันวนมาที่เขาเองอะ ความเสียใจความอะไรต่างๆที่โยนมาให้คุณในตอนนั้น ในตอนเนี้ยมันกลับเข้าสู่ตัวเขาแล้วนะคะ ความรักที่เคยรู้สึกว่าอยากจะได้ อยากจะได้ มันกลับไม่ได้ อย่างที่เขาคิดเอาไว้ แต่ถามว่าเขาสู้หน้าหรือเปล่า เขาก็ไม่กล้าสู้หน้ากับคุณเท่าไหร่ ไม่กล้าเข้าหา ไม่กล้าที่จะคุย ไม่รู้จะคุยอะไร ก็อยากจะคุย แต่คือทำตัวไม่ถูกอะ มันไม่มีหน้าไปเจออะ มันไม่มีหน้าที่จะเหมือนแบบแถหน้าเข้าไปหาคุณอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่กล้าที่จะ เข้าหาแบบนั้นแล้วนะคะ มันเกี่ยวกับรักสามเศร้าโดยหลัก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ต่อไปคุณคิดว่ารู้สึกยังไงกับเขา 9เหรียญ 2ถ้วย พยายามที่จะอยู่เป็นโสดให้อย่างมีความสุขแข็งแรงให้ได้มากที่สุด แต่ความรักที่คุณมีต่อเขา ถามว่ามันยังอยู่ไหม มันยังอยู่ มันก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ มันก็ไม่ได้หายไปไหน แต่คิดไปคิดมายิ่งคิดมันยิ่งปวดหัว ยิ่งคิดก็ยิ่งปวดหัว ไม่ใช่ยิ่งคิดยิ่งแค้น แต่ยิ่งคิดยิ่งปวดหัวนะคะ เหมือนมันตีกันไปหมดเลยว่าต้องการหรือไม่ต้องการ เราต้องทำอะไรหรือเราไม่ต้องทำอะไร เราจะมีความรู้สึกสับสนเกี่ยวกับตัวเขา เกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบัน ไหนจะคนใหม่จะเข้ามาอีก คนใหม่จะเข้ามาจีบอีก ไหนจะคนที่ยังไม่เคลียร์ทางความรู้สึก จะมีความสงสัย มีความสับสนอะไรต่างๆ ที่มันค่อนข้างที่จะมั่วอีตัวไปสักหน่อยนึงในช่วง 16 ถึง 31 เดือนนี้นะคะ กรกฎาเนี่ย ต่อไป เขาอยากบอกอะไรกับคุณ 9ดาบ Temperance นะคะ แล้วก็เดท เขาเสียใจมากเลยที่ความสัมพันธ์ของเราสองคนต้องไปอยู่ในจุดที่มันเป็นจบ ที่จะต้องเปลี่ยนจากความสัมพันธ์ที่มันรักกันดีๆเนี่ย จะต้องจบ มันเป็นเพราะเขา เขาไม่โทษคุณเลย เขาไม่โทษใคร แล้วเขาโทษตัวเอง ที่เขาตัดสินใจแบบนั้น หรือเขาตัดสินใจทำอะไรที่มันไม่โอเค ตรงนั้น เขารับรู้ถึงความเจ็บปวด ถึงความสูญเสีย ถึงความรู้สึกที่มัน ทรมานตรงเนี้ย เขารู้สึกแล้วว่ามันเป็นยังไงนะ มันแบบ เข้าใจแบบซึ้งเลยอะ ซึ้งในรสพระธรรมอันยิ่งใหญ่ นะคะ ต่อไปบทสรุปคนโสดพฤษภ Page of Cups Nine of Pentacles Judgment นะคะ 8 ถ้วย ช่วงเวลาที่คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์ เป็นช่วงเวลาที่คนใหม่ก็ก้าวเข้ามา มันอยู่ที่ใจคุณค่ะ 2 เหรียญ Temperance นะคะ เป็นการ balance ด้วยกันทั้งนั้นทั้ง2ใบ เป็นไพ่ของการ balance ของการปรับสมดุลของความคิดของความรู้สึกและการใช้ชีวิตของคุณในช่วง 15-16 วันดังกล่าวที่กล่าวไว้นะคะ 16-31 กรกฎาคมนี่แหละ นะคะ การเปลี่ยนแปลงเอ้ย แล้วก็ใจของเราที่มันยังไม่นิ่งนะคะ อาจจะต้องนิ่ง แต่โอเคแหละ มันก็ไม่ง่าย มันก็ไม่ได้ใช้เวลาภายในไม่กี่อาทิตย์ที่จะ แข็งแกร่งได้อย่างรวดเร็วในบางคนที่ อาจจะเร็วก็ได้ในบางคนนะคะ แต่บางคนคือใช้เวลาเป็นปีๆ ตรงนี้มันก็ไม่สามารถที่จะบ่งบอกได้เป็น ลักษณะของราศีหรือลัคนา มันต้องเจาะจงเป็นตัวบุคคลไปนะคะ เซียมซี คืนดีกันนะ ดูเหมือนฝั่งนู้นก็อยากจะง้ออยู่นะ ฝั่งนู้นก็อยากจะง้ออยู่นะ พิเศษกว่าใคร ไปต่อไม่ไหว ไปต่อแล้วก็จะเป็นเหมือนเดิม ให้ความรัก ความเชื่อใจมันไม่เหมือนเดิมแล้ว Let go of control issue ปล่อยไปนะ ความสัมพันธ์หรือปัญหาที่มันเกินการควบคุม ที่เราควบคุมมันไม่ได้ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามอย่างที่เป็น ไม่ต้องเก็บมาคิด มันไม่ง่ายหรอกที่จะไม่ต้องเก็บมาคิด แต่พยายามที่จะปล่อยหรือวางมันให้ได้มากที่สุดนะคะ และอย่าลืมที่จะให้โอกาสตัวเองที่จะได้เจอกับคนใหม่ๆ หรือ ให้โอกาสตัวเองที่จะได้มีความสัมพันธ์ที่ดีๆ เหมือนคนอื่นๆเขานะคะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ สถานะคนมีคู่นะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสับกันได้ระหว่างตัวคุณกับเขานะคะ ฝั่งคุณค่ะ สถานการณ์ความรัก2ดาบ 10ดาบ โอ้ทำไมชาวพฤษภดูจะมีปัญหาเหมือนกันนะเนี่ย 10เหรียญนะคะ 5เหรียญ โอเค ถ้าสถานการณ์ของคุณชาวธาตุน้ำค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคนรักของคุณหรือว่าเป็นคนอื่นๆที่เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ หรือจะเป็นด้านของอารมณ์ความรู้สึกก็ได้ กุมนะคะ ไม่ใช่กลุ่มมีนกรกฎหรือพิจิกที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ หรืออารมณ์ค่อนข้างที่จะแปรปรวนง่ายนะคะ อ่อนไหวง่าย เซนซิทีฟสักนิดหนึ่งนะคะ มีเรื่องของการความคิดนะคะ ความคิดการตัดสินใจหรือการสื่อสารที่ คุยกันเนี่ยไม่เข้าใจกันอะเหมือนคุยกันไปทางซ้ายแต่เขาเข้าใจไปทางขวาหรือเขาคุยมาขวาเราไปซ้าย นะคะมันมีการผิดพลาดกันในเรื่องของการสื่อสารเกิดขึ้นด้วยแล้วก็ในเรื่องของแผลเก่านะคะแผลเก่าๆ ที่มันยังไม่หายดีหรือความเชื่อใจที่มันยังไม่กลับมา 100% ทั้งหมดนะคะ10เหรียญ5เหรียญความสัมพันธ์ที่เราอยากให้มันมั่นคงกว่านี้ อยากให้มันโอเคมากกว่านี้แต่มันกลับกลายว่ามันเป็นการเติมเต็มที่เป็นฝ่ายเดียวนะคะเป็นข้างเดียวเป็นการเติมเต็มที่ น้อยไปสำหรับเรานะคะ5เหรียญตรงนี้ความเหงาเข้ามาแทนที่หรือความโดดเดี่ยวความรู้สึกเหมือน ไม่ถูกเอาใจใส่ได้อย่างเต็มที่นะ ส่วนเขาล่ะคะเป็นยังไง6ถ้วย9ถ้วย Nine of Cup Queen of Cup Lovers มีเรื่องของคนนอกเข้ามาหรือเปล่าเนี่ย ดูน่าสงสัยขอเปิดเพิ่ม5ไม้เท้า มีเรื่องของคนนอกเข้ามาแต่ไม่ใหญ่เท่าคนในด้วยกันเอง คือจริงๆอะ6ถ้วย9ถ้วย เขาก็คิดที่จะง้อคุณอยู่เหมือนกันเขาคิดจะง้อเพราะเขายังมีความรู้สึกดีๆกับความสัมพันธ์แล้วก็ตัวคุณอยู่แต่เขาง้อไปง้อมาไม่รู้ทำไมความคิดเขาถึงเปลี่ยน จาก6ถ้วยกลายเป็น9ถ้วยแทนก็คือจากที่จะให้กลายเป็นว่าโยนทิ้ง เขารู้สึกว่าการที่เขาจะให้คุณหรือการจะง้อหรืออะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่ามันไม่คุ้มค่าสำหรับเขา จากที่จะได้หรือจากที่จะให้เป็นกลับว่า กลายเป็นวางไว้ที่เดิมวางไว้ตรงนั้นนะคะแล้วก็มีในเรื่องของคนอื่นเข้ามา แต่มันไม่ได้เด่นมากนะคะแต่ก็คือมีแต่ว่าไม่ได้เด่นในถึงขั้นแบบเฮ้ยคุยกันจริงจังอะไรเบอร์นั้นนะคะแต่มันเป็นช่วงเริ่ม เท่านั้นเองนะคะแต่ก็ค่อนข้างจะสร้าง เขาเรียกอะไรอะสร้าง ปัญหา ที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอยู่เหมือนกันนะคะ มันคือการเติมเต็มแล้วแหละแล้วมีคนอื่นที่มาแทรกกลาง นี่แค่เพิ่งเริ่มนะ แล้วถ้าเริ่มมาสักพักมันจะขนาดไหน ก็มีเกณฑ์ว่าจะมีปัญหาเพราะคนนี้เหมือนกัน เป็นชาวธาตุดินนะคะหรือเป็นมังกรพฤษภหรือกันนะหรืออาจจะเป็นชาวธาตุเดียวกับคุณ นะคะ เป็นบุคคลที่ดูนิ่งนะ นิ่งแต่ว่าน้ำนิ่งไหลลึกนะคะเป็นน้ำนิ่งไหลลึกที่มีบทบาทเข้ามาภายหลัง ต่อไป มาดูที่ความคิดความรู้สึกบ้าง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ 7ดาบ เดท 8ไม้เท้านะคะ เขา โอเค ความรักของเขามันไม่เหมือนเดิมแล้วอะ หลังจากที่เขาเนี่ย ได้ไปแบบ ทำอะไรลับหลัง ทำอะไรที่มันไม่โอเคกับความสัมพันธ์ ความรู้สึกมันก็เปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนไปแบบ ที่ ไม่น่าจะเปลี่ยนได้เร็วขนาดนี้ เปลี่ยนไปเร็วเกินไปนะคะ ความรู้สึกมันจบเนี่ย จบ คือมันเฟดไปแบบรวดเร็วมากนะคะ แล้วก็อ้างในเรื่องของงาน เรื่องของงาน เรื่องของอันนู้นอันนี้อันนั้นที่มันเข้ามาเยอะ ภาระหน้าที่โน่นนั่นนี่ที่ต้องคิดต้องทำ แทบจะไม่มีเวลาให้เรา เพราะเรื่องงาน เรื่อง นั่นเรื่องนี่ อย่างที่บอกคือหลายเรื่อง นะคะ เป็นจุดที่ทำให้รู้สึกว่าไม่มีเวลาหรือไม่ได้ใส่ใจเรามากพอ ต่อไป คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา Magician The Fool คุณคิดว่าคุณให้พื้นที่กับเขานะ คุณคิดว่าคุณให้อิสระกับเขา พยายามที่จะไม่คุมมากเกินไป แต่ดูอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ แล้วก็คุณก็พอจะมีกลิ่นอยู่บ้าง หรือมีความรู้สึกสงสัยอยู่บ้างว่ามันมีอะไรหรือเปล่า นะคะ มันมีอะไรหรือเปล่า ที่ ถูกแชร์ออกไป 6 เหรียญ ถูกแชร์ออกไป ถูก ให้ออกไปจากที่เราควรจะได้เต็มๆ แต่เรากลับถูกแชร์ออกไปให้กับบุคคลหนึ่งนะคะ มีความรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันกั้นอยู่ตรงนั้น แต่เหมือนจะยังจับไม่ได้ซะทีเดียวนะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ Chariot 7ถ้วย ความคิดมาก เขาต้องการให้เรายอมเขาอะในทุกเรื่อง ยอมเขากว่านี้ จากที่เคยยอมพอประมาณนี้ ต้องการให้ยอมมากกว่านี้นะคะ ความรักที่เขามีให้ ความรู้สึกมันเฟดไปจริงๆ คือเหมือนมัน run out ออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ถามว่าเราจะทำอะไรได้มากกว่านี้ไหม ก็มองว่าฝั่งคุณก็พยายามทำที่สุดแล้วนะ พยายามที่จะ ไม่ไปกดดันหรือจู้จี้อะไรกับเขามากแล้ว เพราะเพื่อที่จะแบบให้เขาได้มีพื้นที่ของตัวเองบ้าง แต่พอให้พื้นที่ไปเขากลับเอาพื้นที่นั้นไปทำในส่วนที่มันไม่โอเคกับความสัมพันธ์ นะคะ ต่อไป บทสรุปคนมีคู่ชาวพฤษภ Ace of Wands 8 เหรียญ King of Pentacles 3 ไม้เท้า โอ้ การรอ ที่จะถูกเติมเต็มในความสัมพันธ์ มีปัญหาบางอย่างเข้ามา การง้อ การให้อภัย และมือที่3 หรือ Third Party ที่เข้ามาตรงนี้ เราจะรับมือกับมันยังไง นั่นคือปัญหา แต่ผ่านไปได้ไหม มันผ่านไปได้ค่ะ แต่มันยากหน่อย อย่ายอมแพ้หรืออย่าเพิ่งยอมแพ้ ต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูงนะคะ สำหรับความสัมพันธ์ตรงนี้ คือปัญหาตรงนี้นะ คุยเลยได้ไหม มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาของการคุยหรือการเคลียร์ในตอนนี้ อาจจะต้องใช้เวลาออกไปอีกสักหน่อยนะคะ เซมซีบอกว่าขอโอกาส ยังติดอยู่ตรงนั้น ติดอยู่กับความลุ่มหลง รักนะเด็กดื้อ ไพ่ความรัก รักตัวเองก่อนนะคะ engagement ความสัมพันธ์ที่ มันเป็นเรื่องของการ commitment this could be the one คนนี้เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่ใช่แล้วที่เราคิดว่าเขาเป็นคนที่ใช่นะคะ แต่ถึงแม้ว่าเราจะมองเขา ในเป็นคนที่ใช่ หรือเป็นยังไง หรือความสัมพันธ์จะยังไงก็แล้วแต่นะคะ จะเป็น commitment แล้ว มันคือ success แล้ว มันคือความสำเร็จแล้ว อย่างไรก็ตามนะคะ คุณอย่าลืมที่จะรักตัวเองด้วย ถ้าเราแคร์ เรารักเขาหรือความสัมพันธ์มาก มันก็ไม่ใช่เรื่องผิด แต่ก็มันจะผิดถ้าคุณไม่รักตัวเองนะคะ คุณจะต้องรักตัวเองเหมือนไพ่ขึ้นมาเตือนนะ โอเค คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างคุณกับคนคุยคนนั้นนะคะ มาดูกันที่ฝั่งคุณก่อน 10 ดาบ 2 เหรียญ 6 ดาบ ความสัมพันธ์มันระหองระแหงสุดๆเลยอะ มันจะไม่ไหวแล้วอะ มันคือการยื้อขั้นสุดแล้วอะ มันคือการยื้อขั้นสุด ยื้อขั้นสุดนะคะ ไปไปมามา มามาหายหายยังไม่ commitment เพราะมัน commitment ไม่ได้ มันเป็นปัญหาที่ก่อมายาว อาจจะก่อนหน้านี้หรือเพิ่งเริ่มนะคะ แต่มันจะเป็นช่วงเวลาที่ ค่อนข้างหนักหน่วงสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ หรืออยู่ใน ฐานะของคนคุยนะคะ มันเป็นอะไรที่เหนื่อย แล้วก็เจ็บปวด มันเจ็บปวดเพราะความผิดหวังจากตัวเขา ที่มีให้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นคำพูดเอ่ย คำสัญญา คำโกหกอะไรต่างๆนะคะ แต่เรายังพยายามที่จะคิดว่ายังไม่ยอมแพ้ เรายังรู้สึกว่ามันน่าจะมีความหวังอยู่บ้างสักเล็กน้อย 0.5% ก็ยังดี อย่างน้อยก็คิดว่ามันก็คือความหวัง และคิดว่าถ้าเราผ่านไปได้ช่วงเวลาเหล่านี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แย่ หรือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีขึ้น แต่บางทีบางสิ่งบางอย่างที่เราทุ่มให้กับคนที่เขาไม่เห็นค่าเลย สักนิด ไอ้ 0.5% นั้นอะมันเป็น 0.5% ที่เราจะได้เจอ คนใหม่ที่อาจจะดีกว่าก็ได้นะคะ มันเป็นการทนหรือมันเป็นการแบก ภาระอะไรบางอย่างอยู่ที่มันอาจจะไม่คุ้มค่าก็ได้ เราต้องดูที่การลงทุนไปว่าการลงทุนเนี้ยลงทุนไปแล้วเราจะได้อะไรกลับมาไหม ถามหน่อยว่าความรักที่เราเทไปเนี่ยเราจะไม่ต้องการอะไรกลับมาเลยจริงๆหรอ นะคะ ไม่ว่าสถานะใดก็ตามนะ ฝั่งเขา สถานการณ์ความรักของเขาเป็นยังไงคะ Wheel of Fortune 2ไม้เท้า เป็นรักทางไกลเหมือนกันนะ โอ้โห ตัวเลือกเขาเยอะค่ะ เยอะจริง ดังนั้นการที่เขาจะแคร์ใครสักคนเป็นพิเศษเนี่ย แสดงว่าต้องพิเศษมากจริงๆนะ ต้องพิเศษมากจริงๆ ถ้าเขาจะแคร์มากอะ แต่เขาจะเป็นคน friendly ใครเข้ามาก็ friendly หมด ได้หมด คุยหมด คุยหมด ไม่ได้เกี่ยง ไม่ได้แบ่งอะไรเลย ทั้งนั้นคุยหมดนะคะ ไม่ซีเรียส ไม่คิดว่ามันเป็นการให้ความหวังใครด้วย เขาคิดว่ามันเป็นอะไรที่แฟร์ เธอ happy จะคุย ฉัน happy จะคุย ต่างคนต่างได้ มันก็คือคิดว่าแค่นั้นก็คือแฟร์แล้วนะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าจะต้องตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจ ในความสัมพันธ์ หรือในเรื่องของความรักของเขาในช่วง 15-16 วันที่จะถึงนี้นะคะ ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนั้น 6 เหรียญ King of Pentacles Queen of Cups 6 ไม้เท้า The Sun สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกนะคะ เขารู้สึกว่าเขาได้จากคุณน่ะ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันนอกจากไม่ชัดเจนแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุล คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีแต่ให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเอาแต่รับ ซึ่งเขาเป็นฝ่ายที่ได้รับได้รับได้รับอย่างเดียว ถามว่าเขาชิลหรือเปล่า ก็เป็นอะไรที่ชิลนะ แล้วเขาก็มองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ โอกาสจะซีเรียสมันค่อนข้างน้อยนะคะ โอกาสที่จะซีเรียสหรือโอกาสที่จะ ถึงใจเขาหรือเข้าไปในใจเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะยากเลย จากที่ไพ่มันขึ้นมา เขาหวั่นไหว ใช่เขาหวั่นไหว แต่เขาไม่ได้หวั่นไหวแต่กับเราอย่างเดียว เขาหวั่นไหวไปเรื่อย คือเป็น friendly ที่เป็น friendly แบบเจ้าชู้อ่ะ เจ้าชู้ไปเรื่อยๆนะคะ ไหลไปเรื่อย เป็นปลาไหลไหลไปเรื่อยๆ อะไรก็ได้หมดนะคะ เหมือนจะง่ายๆ เป็นคนแบบเหมือนจะง่ายๆ แล้วก็ ง่ายๆอ่ะ ก็ง่ายๆจริงๆ ก็ทำร้ายใครก็ง่ายๆด้วย แค่พูดหวานๆ ปากหวานหวานล้อมก็ได้แล้วนะคะ ง่าย ง่ายๆเลยคนนี้ The Sun 6 ไม้เท้า ถ้ามันจะดีกับคุณจริงๆ คือคุณจะเป็นอะไรที่แบบต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วคุณจะหลุดพ้นกับเขาได้ แม้คุณรักจะเจ็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เมื่อเขาเหงาเขาไม่มีใครคุยใน10คน9คนไม่ว่างเนี่ย แล้วไม่รู้จะคุยกับใครอาจจะทักมาหาเราเป็นลำดับที่10คุณคิดว่ารู้สึกยังไงกับเขา Strength 7ไม้เท้า3ดาบเสียใจ เจ็บปวดใจมันไม่เป็นไปอย่างที่คิด หรือว่ารู้สึกแบบตัวเองแบบไร้ค่าหรือด้อยค่ามากสำหรับคนคนนี้ รู้ว่ามันมีสิ่งที่มันอยู่กั้นกลางเราอะมี passion ค่อนข้างสูง ว่าอยากได้เขาแบบต้องการจะครอบครองหรือต้องการที่จะคบเพราะว่า เราชัดเจนกับความรู้สึกของเราเองว่าเราคุยกับคนนี้เราไม่ได้คุยเล่นๆคุยไปเรื่อยๆนะคะ7ถ้วยคุณรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันยังมีความหวังอะอย่างน้อยตัวเลือกนึงมันอาจจะถูกกระเถิบกระเถิบกระเถิบขึ้นมาก็ได้แต่ว่านานๆวันเข้าอะมันจะยิ่ง ทำร้ายใจเราเองไปเรื่อยๆมากกว่า จากไพ่นะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ The World อยากบอกให้คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่เถอะเขายังเล่นแบบนี้แหละนะคะ9ไม้เท้า9ไม้เท้าแล้วก็ Knight of Wands นะคะเนี่ยเขายังเล่นยังเจ้าชู้ยังแบบ ลันลาไปเรื่อยเขาไม่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของคุณได้หรือตอบโจทย์ของคุณได้ที่จะเป็น number one หรือที่จะเป็นการ commitment คบกันแบบชัดเจนเป็นแฟนเป็นอะไรแบบนั้นอะ เขาไม่สามารถให้กับคุณได้ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยพูดหรือให้คำสัญญาคำหวานใดๆมันเป็นคำพูดหรือเป็นสิ่งที่เชื่อไม่ได้ให้เชื่อในการกระทำซึ่งในสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณแต่เขาก็บอกไม่ได้หรอกเพราะว่า จะมานั่งบอกมันก็ไม่ใช่เรื่องนะคะ The World ถ้าคุณเริ่มต้นใหม่มันคงจะเป็นอะไรที่ดีกับคุณมากกว่านะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เปิดใจคุยกับคนใหม่ๆนะคะ ต่อไป บทสรุป Temperance 3ถ้วย Wheel of Fortune การเปลี่ยนแปลงกำลังจะมานะคะ Judgment การเปลี่ยนแปลงกำลังเข้ามา Lovers 10 ดาบ แต่เราจะต้องตัดหรือสูญเสียอะไรบางอย่างไป ตัดใครบางคนออกไปเพื่อการเริ่มต้นใหม่ เพราะไม่งั้นคุณจะเริ่มต้นใหม่ในจุดเดิม ก็จะวนลูปอยู่ในวงกลมวงเดิมๆนะคะ เกี่ยวกับตัวเลือก เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน เกี่ยวกับคนที่ยังเล่นไปเรื่อยๆ ซึ่งมันค่อนข้างจะชัดเจนในตัวมันเองแล้วว่า มันยากมากๆที่ จะ คอมมิตเมนต์หรือตกลงปรงใจกับ เราก็ตาม หรือจากใครสักคนในนั้นที่เป็นตัวเลือกก็ตามนะคะ เนี่ยมันต้องผ่านความเจ็บปวดหรือการหักดิบ จากคนที่ เราคิดว่าเราจะให้โอกาสเขาหรือว่าให้โอกาสความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มันเป็นความหลงนะ มันเป็นความหลงหลงไหลหลงไหลใน อาจจะเป็นบุคลิก นะคะ รูปร่างหน้าตาหรือคำพูด ลักษณะการพูดการเอาใจอะไรต่างๆในช่วงแรกๆที่การจะตกปลาน่ะมันต้องใช้เหยื่อดีๆใช่ปะ เหยื่อที่แบบว่าดูแล้วแบบ มันต้องกิน แน่ๆนั่นแหละ มันจะเป็นอะไรที่ช่วงแรกๆจะทำให้แบบว่า จะไม่แสดงท่าทีอะไรที่แบบไม่โอเคออกมาเพื่อจะทำให้อีกคนนึงแบบ อยู่ในกำมือของเขาอ่ะ หลุดพ้นได้นะคะ โดยที่ตัวคุณเองขอโทษที่ไม่สามารถเชื่อใจ อยากเจอ เพื่อนไม่จริง True Love นะคะ Past Life Relationship New Love ค่ะเดี๋ยวจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาบอกแล้วนะคะ ซึ่งความรักครั้งใหม่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นรักแท้หรือเป็นความรักที่ดีกว่านี้แน่ๆ เพราะว่าความรักตรงเนี้ยคนเนี้ยเป็นลักษณะของเจ้ากรรมนายเวร นะคะ เป็น past life relationship เป็นคนที่อาจจะเคยรัก หรือเราเคยรักเขาหรือเขาเคยรักเรามากๆมาก่อน แล้วเคยทำให้แบบ เสียใจกันไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็น เจ้ากรรมนายเวรคนหนึ่งที่ได้มาเจอกัน แล้วก็ทำให้เราแบบว่า รู้สึกแบบเขา ในชาติภพที่ผ่านมา แต่บอกเลยว่าความรักครั้งใหม่จะเข้ามาแน่นอนนะคะ บอกแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงมันเข้ามา แน่ แต่มันจะเปลี่ยนแปลงอยู่ใน โอ่งเดิม หรือเปลี่ยนแปลง ให้คุณได้เจออะไรใหม่ๆ ข้างนอกนั่นหรือเปล่า มันก็อยู่ที่ตัวคุณนะคะ จะเป็นฝ่ายเลือกเองนะ โอเค คลิปของพฤษภก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ